สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูกลับมาพบกับแม่มดน้อยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปความรักของเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของคนที่เกิดอยู่ในราศีธนู หรือผู้ที่มีลัคนาการเกิดนะคะ หรือว่าตำแหน่งดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีธนู ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเน้นดูดวงเรื่องความรักนะคะ แม่มดน้อยจะให้ความสำคัญนะคะ กับตำแหน่งลัคนาแล้วก็ตำแหน่งดาวศุกร์เป็นหลัก โดยเฉพาะตำแหน่งดาวศุกร์นี่แหละ เนื่องจากตำแหน่งดาวศุกร์นะคะ เปรียบเสมือนตัวแทนของความรัก แล้วก็ความสัมพันธ์ แม่มดน้อยจะเน้นการคำนวณวันตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ แต่จะเน้นการอ่านพลังงานของไพ่เป็นหลัก การดูดวงเป็นการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไป แม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเยอะๆ เราดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงเยอะๆ อย่าให้หัวใจลงคำทำนายแล้วก็อย่าให้คำทำนายลงหัวใจ แม่มดน้อยขออนุญาตเลือกไพ่ไว้ให้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย Ace of Wands หกดาบ แปดคทา Knight of Cups Death Strength Queen of Swords สามคทา Regent Factor Healing Family Issue Engagement Goddess of Earth Wait for the One A New Love ในเดือนมิถุนายนนะคะจะเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะของชาวธนูเหมือนเราอาจจะเจอบททดสอบนะคะจากจักรวาลอีกครั้งหนึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของบางสิ่งบางอย่างการจบเพื่อเป็นการเริ่มต้นใหม่ของบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะเดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยก็แล้วกันนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะมีอิทธิพลของเจ้าไพ่ The Death ขึ้นมานะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะคะในความสัมพันธ์แต่ถ้าใครนะคะมีคนรักที่อยู่ห่างไกลกันเหมือนกับทำงานนะคะกันคนละที่อยู่ห่างไกลกันคนละจังหวัดหรือว่ามีคู่ครองนะคะเป็นชาวต่างชาตินานๆเจอกันเนี่ยก็ถือว่าถูกโฉลกตามลักษณะดวงชะตาไป Healing Family Issue นะคะหมายถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในครอบครัวในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งนะคะกับคนในครอบครัวกับคนรักของเรานะคะอิทธิพลของเจ้าไพ่ Queen of Swords กับไพ่สามคทาเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารการเจรจานะคะอาจจะก่อให้เกิดเป็นความเข้าใจผิดหรืออาจจะเป็นคำพูดคำจาที่ตรงมากจนเกินไป ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดนะคะเป็นการทำร้ายจิตใจ ซึ่งกันและกันได้นะคะ อิทธิพลของเจ้าไพ่ The Strength ชาวธนูบางคนนะคะเหมือนกับเราเองนะพยายามที่จะต่อสู้ดิ้นรนนะคะเอาชนะอุปสรรคบางคนมีความรู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน กับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบไพ่ The Strength นะคะถ้าตกอยู่ในตำแหน่งของบุตรนะคะเราอาจจะมีความวิตกกังวลในเรื่องของบุตรค่อนข้างมาก เหมือนกับบุตรของเรานะคะค่อนข้างดื้อแล้วก็อาจจะไม่ค่อยจะฟังเราสักเท่าไหร่ นอกจากนั้นนะคะอิทธิพลของเจ้าไพ่ The Strength กับ The Death ขึ้นมาพร้อมกันเนี่ยบางคนนะคะอาจจะมีการเสียเงินเสียทอง โดยไม่ใช่เหตุนะคะที่อาจจะเกิดจากสัตว์เลี้ยงในบ้านก็ได้นะคะไพ่ The Strength ก็อาจจะเป็นตัวแทนของสัตว์เลี้ยง อาจจะมีการเจ็บป่วยไพ่ The Death ขึ้นมานะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาสุขภาพของตัวเราเองนะคะรวมถึงปัญหาสุขภาพของคนในครอบครัวด้วยนะคะมีอิทธิพลของเจ้าไพ่หกดาบขึ้นมานะคะไพ่ใบนี้พยายามจะสื่อกับเราว่านะคะอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนนะคะเราเองสามารถผ่านพ้นไปได้นะคะโดยใช้ความใจเย็นของเราความนิ่งของเรานี่แหละไพ่หกดาบนะคะอุปสรรคต่างๆนะคะมันจะคลี่คลายแล้วก็จบลงด้วยด้วยดี อิทธิพลของเจ้าไพ่นะคะ The Death ขึ้นมาเนี่ย บางคนนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะบางคนอาจจะมีการแยกกันอยู่กับคนรักนะคะ สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะมีไพ่ The Death ขึ้นมาตามดวงชะตานะคะจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะในความสัมพันธ์กระทันหันเหมือนชาวธนูนะคะอาจจะเจอบททดสอบนะคะในเรื่องของความรักอีกครั้งหนึ่งถ้าเรายังมีความรู้สึกนะคะยังรักยังแคร์เขาหรือเธอคนนั้นมากๆนะคะจับมือกันแน่นๆนะคะแล้วก็ใจเย็นๆด้วยมีไพ่ Healing Family Issue ขึ้นมานะคะเมื่อไพ่ใบนี้ขึ้นมาน่ะลองสังเกตดูดีๆซิว่านะคะเมื่อเราอยู่ในความสัมพันธ์มีความรักนะคะมีแฟนเราเจออุปสรรคในเรื่องของความรักบ่อยครั้งหรือเปล่า Healing Family Issue นะคะพยายามจะบอกว่านะคะบางครั้งน่ะมันอาจจะเกิดจากนะคะผลกรรมที่เราเคยกระทำไว้กับคุณพ่อคุณแม่เราก็ได้นะคะที่เราอาจจะเคยทำให้ท่านไม่สบายใจหรือว่าเสียใจนะคะเมื่อไพ่ใบนี้ขึ้นมาแม่มดน้อยมักจะแนะนำให้ลูกดวงของแม่มดน้อยนะคะไปขอขมากรรมกับคุณพ่อคุณแม่เมื่อท่านอโหสิกรรมให้กับเราแล้วนะคะบุญกุศลตรงนี้เองจะส่งผลให้ความรักของเราน่ะมีความสดชื่นแล้วก็สมหวังมากขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะชาวธนูอาจจะมีความรู้สึกว่านะคะในความสัมพันธ์มันเต็มไปด้วยอุปสรรคนะคะบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่ามันเหนื่อยทำไมมันยากเหลือเกินนะคะเราต้องใจเย็นๆนะอิทธิพลของเจ้าไพ่สามคทาขึ้นมานะคะกับ Queen of Swords เราจะต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของคำพูดมันอาจจะไปกระทบจิตใจนะคะหรือว่าทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกันได้นะคะถ้าเรายังมีความรู้สึกว่าเรายังรักแล้วก็แคร์เขาหรือเธอคนนั้นมากๆนะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนะคะอย่าไปพูดนะคะว่าเลิกกันเถอะนะคะจบความสัมพันธ์กันเถอะนะคะเพราะสิ่งนี้เองมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคนทั้งสองคนนะคะจะต้องจบกันจริงๆนะคะอิทธิพลของเจ้าไพ่ The Strength กับ Queen of Swords ขึ้นมาพร้อมกันนะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของทิฐิอคติอีโก้ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะมันอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกว่า มันเหนื่อยมันยากจังนะคะมันเต็มไปด้วยอุปสรรคแต่อยากให้เพื่อนๆนะคะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไปก่อนเมื่อมันผ่านพ้นนะคะเดือนมิถุนาเป็นต้นไปนะคะอิทธิพลของเจ้าไพ่หกดาบขึ้นมาเนี่ยหมายถึงอุปสรรคนะคะต่างๆก็จะคลี่คลายแล้วก็จบลงได้ด้วยดีนะคะมีไพ่ engagement ขึ้นมาหมายถึงนะคะความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็ยังไปต่อกันได้นะคะบางคนนะคะอาจจะกำลังคบอยู่นะคะกับชาวราศีเมถุนราศีตุลราศีกุมอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎราศีพิจิกราศีมีนนะคะเป็นชาวราศีสิงห์ได้ไพ่ Goddess of Earth นะคะเป็นตัวแทนของชาวราศีธาตุดิน The Death กับ Regent Factor นะคะบางคนมีคนรักที่มีช่วงวัยที่แตกต่างกันมากๆหรือว่ามีคนรักนะคะที่เป็นชาวต่างชาติส่วนอีกพลังงานหนึ่งนะคะที่แม่มดน้อยเห็นนะคะแม่มดน้อยเห็นว่านะคะชาวธนูบางคนนะอาจจะเจอปัญหานะคะในเรื่องของความสัมพันธ์มาแล้วแหละบางคนนะคะมีประเด็นกันมาแล้ว บางคนนะคะจบความสัมพันธ์ไปแล้วด้วยมีไพ่ Wait for the One นะคะตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่ The Death Ace of Wands แล้วก็ไพ่หกดาบนะคะชาวธนูบางคนเหมือนกับเราเองนะคะพยายามที่จะประคับประคองนะคะความสัมพันธ์นี่มันไปกันตลอดรอดฟังแต่เรามีความรู้สึกว่าทำไมมันยากจังทำไมมันเหนื่อยจังชาวธนูนะคะจะเป็นคนที่มีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตในทุกๆเรื่องแม้กระทั่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เองก็ตามนะคะถ้าชาวธนูมีความรู้สึกว่านะคะความรักที่เรามีอยู่เนี่ยมันไม่ตอบโจทย์เราอีกต่อไปนะคะชาวธนูบางคนเหมือนกับตัดสินใจนะคะเดินออกจากความสัมพันธ์ที่มันเป็นปัญหาเรื้อรังมานานเพื่อให้โอกาสตัวเองนะคะได้เริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ใหม่ๆมีไพ่ A New Love ขึ้นมานะคะชาวธนูมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่นะคะกับความสัมพันธ์ใหม่ๆสำหรับคนโสดนะคะมีไพ่ The Death ขึ้นมานะคะบางคนอาจจะเหมือนกับเพิ่งจบความสัมพันธ์มานะ Healing Family Issue นะคะไพ่ใบนี้นะเมื่อมันขึ้นมาแล้วคนโสดลองสังเกตดูดีๆนะคะว่าเวลาที่เรามีความรักนะความรักของเรามักจะเจอปัญหาบ่อยๆหรือเปล่านะคะคนโสดอกหักบ่อยหรือเปล่า Healing Family Issue นะคะหมายถึงผลกรรมที่เราเคยกระทำไว้กับคุณพ่อคุณแม่บางครั้งนะอาจจะเป็นเพราะเราไม่ได้เจตนาก็ได้นะคะเมื่อไพ่ใบนี้ขึ้นมาแม่มดน้อยมักจะแนะนำให้ลูกดวงของแม่มดน้อยนะคะไปขอขมากับคุณพ่อคุณแม่ถึงสิ่งที่เราเคยกระทำให้ท่านไม่สบายใจนะคะหรือว่าเสียใจ เมื่อท่านอโหสิกรรมให้กับเราแล้วนะคะบุญกุศลตรงนี้เองนะคะจะส่งผลให้ความรักของเราน่ะมีความสดชื่นสดใสและก็สมหวังมากขึ้นอย่างหนึ่งอย่างใดนะคะแม่มดน้อยอยากให้นะคะชาวราศีธนูน่ะใช้วิทยาในการรับชมแล้วก็รับฟังเยอะๆอิทธิพลของไพ่นะคะ Ace of Wands แล้วก็ A New Love ขึ้นมานะคะคนโสดมีโอกาสได้พบรักนะคะมีโอกาสได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่แต่ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะมันอาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่หวือหวามันจะเป็นความสัมพันธ์นะคะที่ค่อยๆพัฒนาไปอย่างช้าๆแต่ว่ามั่นคงนะคะตามพื้นดวงนะคะมีไพ่ Goddess of Earth ขึ้นมา Goddess of Earth นะคะเป็นตัวแทนของชาว ราศีธาตุดินก็คือคนที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภ ราศีกัน ราศีมังกร ถ้าขึ้นในตำแหน่งของความรักแล้วนะคะ หมายถึงความรักที่ค่อยพัฒนาแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ไม่ไม่ได้หวือหวา แต่ก็มีความมั่นคง บางคนนะคะอาจจะไปดึงดูดคนที่เกิดอยู่ในราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุมนะคะ เป็นชาวกรกฎ พิจิก มีนได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ได้ ไพ่ The Death กับ Regent Factor ขึ้นมาพร้อมกันเนี่ยบางคนอาจจะพบรักนะคะ กับใครสักคนหนึ่งที่มีช่วงวัยที่แตกต่างกันกับเรานะคะ ไม่น้อยกว่าก็มากกว่าเราเยอะๆ นอกจากนั้นนะคะก็หมายถึงนะคะการตกหลุมรักนะคะ กับคนต่างชาติต่างศาสนานะคะ อันนี้คือความหมายของ Regent Factor แล้วก็ The Death ขึ้นมาพร้อมกัน การเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงเดือนมิถุนาจะเป็นการเริ่มต้นแบบค่อยเป็นค่อยไป ต่างฝ่ายก็ต่างศึกษาดูใจนะคะ เรียนรู้ซึ่งกันและกัน เขาหรือเธอคนนี้นะคะ เป็นคนที่เคยผ่านประสบการณ์ในเรื่องของความรักนะคะ เป็นประสบการณ์ที่อาจจะไม่ค่อยดี เป็นประสบการณ์ที่เจ็บปวดนะคะ ซึ่งเขาหรือเธอคนนี้จะมีความเข้าใจนะคะ แล้วก็เห็นอกเห็นใจชาวธนูเป็นอย่างดีนะคะ แต่ถ้าชาวธนูคนไหนเนี่ยมีความรู้สึกว่านะคะ คนที่เขาเข้ามาในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยยังไม่ถูกใจเราเลยนะคะ เหมือนยังไม่ตอบโจทย์เราเลย มีไพ่ Wait for the one ขึ้นมานะคะ ไพ่ Wait for the one เขาบอกว่าลองฟังเสียงจากหัวใจของเราดูสิ ถ้านะคะ เสียงจากหัวใจเราบอกว่านะคะ คนที่เขาเข้ามาในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยยังไม่ใช่คนที่เรารอคอยนะคะ ก็ไม่เป็นไร Wait for the one นะคะ หมายถึงให้เรารอก่อนก็ได้นะคะ ไม่ต้องรีบจนกว่าเราจะเจอคนคนนั้น ไพ่ engagement เมื่อขึ้นมานะคะ หมายถึงความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ engagement นะคะ เมื่อคนทั้งสองคนนะคะคบไปได้สักระยะหนึ่งแล้ว หลังจากนั้นนะคะก็จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะคะ แม่มดน้อยนะคะ ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้ชาวธนูทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้สมหวังในความรัก ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดนะคะ แม่มดน้อยก็ขออภัยด้วย แต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยนะคะ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไป วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ